Fud Fid Fo Fi สวัสดีค่ะ ได้เวลาพบกันเหมือนเดิมรายการ Fud Fid Fo Fi นะคะ แล้วสำหรับวันนี้เนี่ยเราจะมาเรียนรู้คำศัพท์ และเรื่องราวของการประกันภัยกัน และเมื่อเราได้ตัดสินใจที่จะทำประกันภัยกันแล้วแน่นอนเลยนะคะ ว่าหากเกิดอุบัติเหตุหรือว่าเกิดความเสียหายที่อยู่ในความคุ้มครองของการประกันแน่นอนค่ะ เราก็สามารถที่จะเรียกร้องกับทางบริษัทประกันภัยได้นะคะ ที่เราคุ้นเคยกันก็คือคำว่า claim claim C L A I M claim นะคะก็คือการเอาประกันนั่นเองค่ะ การเบิกเคลมค่ารักษากรณีที่เราเกิดอุบัติเหตุเป็นต้นคำว่าเคลมที่ว่านี้นะคะจะหมายถึงการเรียกร้องให้จ่ายตามเงื่อนไขที่รับประกันค่ะ หรือที่ได้ระบุไว้ในกรมธรรม์ประกันภัย You can claim the medical expenses paid for yourself. You can claim the medical expenses paid for yourself. ประโยคนี้แปลว่าคุณเนี่ยสามารถที่จะเรียกร้องค่าใช้จ่ายทางการแพทย์กับบริษัทประกันภัยที่ได้จ่ายไปแล้วสำหรับตัวคุณเองนั่นแหละค่ะ แต่ถ้าเคลมนี้นะคะนำมาใช้เป็นกริยานะจะใช้ในรูปแบบของ to make a claim To make a claim ที่หมายถึงเรียกร้องให้จ่ายค่าประกันตัวอย่าง I would like to make a claim for my accident from the insurance. I would like to make a claim for my accident from the insurance. ฉันต้องการเรียกร้องให้จ่ายค่าประกันสำหรับกรณีที่เกิดอุบัติเหตุตามแผนความคุ้มครองค่ะ และนี่ก็คือคำศัพท์ในแวดวงประกันภัยที่น่าสนใจแล้วก็นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะคะ เดี๋ยวนี้เนี่ยแผนการประกันเนี่ยก็มีให้เลือกกันมากมายเลยนะคะ แล้วก็ซื้อกันได้แบบง่ายๆเลยจริงๆ รวมไปถึงยังสามารถเคลมประกันผ่านระบบออนไลน์ หรือว่าทางเมลอีกได้ด้วยค่ะ
และสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณค่ะ Motion Insurance
ที่สนับสนุนรายการอยู่นะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปกับรายการ Fud Fid Fo Fi สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย
Fud Fid Fo Fi.